สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิม ที่จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ แน่นอนวันนี้ก็คงจะพูดถึงข่าวของอักเซลดิซาซี่เจาเฟลิกแล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับอยากสดชื่นตลอดในการทำงานก็แนะนำเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยสำหรับยาสีฟัน Masterpiece Toothpaste ครับใครอยากมีลมหายใจสดชื่นยาสีฟันคุณภาพแบบนี้นะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปที่ ไลน์แล้วก็แอดมาได้ครับที่ PALM55 นะครับ ก็ไปว่าหนึ่งข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยฮะมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มบ้านน่าจะเกินนั้นด้วยนะครับประมาณ5 ทุ่มบ้านเราเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าอักเซลดิซาซี่เนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ดิซาซี่เนี่ยต้องการเข้าร่วมทีมแอสตันวิลล่าท่ามกลางความสนใจจากอีกหลายๆสโมสรทั่วยุโรปหลังจากได้มีการพูดคุยโดยตรงกับอูไนเอเมรี่โดยตอนนี้เหลือเพียงไฟเขียวจากทางเชลซีดีลนี้ขึ้นอยู่ระหว่างการบรรลุข้อตกลงระหว่างเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับก็กลายเป็นว่าอยู่ที่2ทีมนี้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ฟาบริสฮอว์กินครับรายงานว่าการย้ายทีมของอักเซลดิซาซี่ไปแอสตันวิลล่าเนี่ยจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวและก็ไม่มีออปชั่นใดๆขณะที่เบนจาคอบก็บอกว่าวูฟแฮมตันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจอักเซลดิซาซี่ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรป ซึ่งดิซาซี่เนี่ยข่าวอัปเดตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับแมตต์ลอรายงานเนี่ยเป็นแมตต์ลอเลยนะครับบอกว่าดิซาซี่ได้รับความสนใจจากสโมสรระดับใหญ่เลยฮะทีมใหญ่ในบุนเดสลีการวมถึงวูฟแฮมตันและบียาร์เรอัลด้วยก็แสดงว่าหลายทีมสนใจนะสำหรับอักเซลดิซาซี่นะครับ แต่ว่าข่าวที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามีรายงานในช่วงดึกที่ผ่านมาครับ ก็คือทางฟาบริสฮอว์กินเนี่ยเขารายงานจาก ESPN นะครับบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าฟิลิก นะฮะแล้วก็วิลล่าเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาในตอนนี้นะครับโอ้มาไงไม่รู้นะวิลล่าเจ้าฟิลิกนะฮะซึ่งทางเบนจาคอบก็รายงานบอกว่าเชลซีเปิดโอกาสรับข้อเสนอสำหรับดีลของเจ้าฟิลิกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วนี่จากอักเซลดิซาซี่นี่คนเดียวอาจจะไม่พอนะครับกลายเป็นว่ามีเจ้าฟิลิกเป็นอีกหนึ่งดีลที่พร้อมจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็วิลล่านี่อาจจะเหมา2เลยนะแต่ว่าเป็นรายงานจากฟอร์บิสฮอว์กินเท่านั้นนะครับไม่ได้มีรายงานจากคนอื่นนะครับก็มีเบนจาคอบกับฟอร์บิสฮอว์กินนะครับ2คนนะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็ The Athletic ครับอันนี้สื่อเชื่อถือได้บอกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยืมตัวคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูครับซึ่งทางเชลซีเนี่ยอาจเปิดโอกาสให้ย้ายทีมได้แบบสัญญายืมตัวนะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงาน บอกว่าเข้าใจกันว่าเนี่ยทางเชลซีและแมนยูเนี่ยยังมีการติดต่อในดีลของเอ็นคุนคูและจะยาวไปจนถึงตลาด จะปิดตัวลงเลยก็คือคุยกันยาวอะครับจนตลาดจะปิดหนึ่งในเหตุผล คือการย้ายของอเลฮานโดร กานาโชยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ โดยที่ทางฟลอเรนเพเทนเบิร์กรายงานเพิ่มเติมบอกว่าไอ้คุณครูเนี่ยไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมครั้งนี้ครับด้วยการย้ายไปบาเยิร์นเนี่ยยังคงมีความเป็นไปได้แต่จะขึ้นอยู่กับมาติสเตลนะครับที่จะพิจารณาการตัดสินใจอยู่ต่อกับบาเยิร์นอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งมีรายงานบอกว่ามาติสเตลเนี่ยไม่ได้มองเชลซีเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีสำหรับช่วงเวลาในการพัฒนาฝีเท้าของเขาในตอนนี้ ขณะเดียวกันครับมีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับกานาโชครับ Sky Sport รายงานว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้สนใจ อย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับอเลฮันโดกานาโชนะครับก็คืออาจจะแบบ การให้ความสนใจอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ขณะเดียวกันดิแอตเลติกก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยตั้งความหวังสูงมากกับฟิลิปยอร์เกนเซนที่มักจะเป็นมือสองของทีมอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ และก็ไมค์เพนเดอร์เนี่ยจะเดินทางมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นการที่พวกเขาจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับซึ่งถ้าเราดูจาก squad เชลซีเนี่ยที่ยังมีกาเบรียลซาโลนีน่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ไม่แปลกใจที่มกราจะไม่เซ็นประตูนอกจากจะมีการสลับสับเปลี่ยนระหว่างซานเชสกับยอร์เกนเซนนะครับ ขณะเดียวกันเดลี่เมลรายงานว่าความเห็น ที่มาจากแหล่งหรือว่าจากแฟนบอลของเชลซีเนี่ยพวกเขาต้องการเห็นเจ้าฟิลิกขออภัยพวกเขาต้องการเห็นฟิลิปยอร์เกนเซนครับ ผู้รักษาประตูที่เซ็นสัญญามาจากเบียร์เรอัลด้วยค่าตัว 20.7 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ได้รับโอกาสลงเล่นครับหลังจากเบื่อหน่ายขึ้นเรื่อยๆกับความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชสนะครับอันนี้เป็นรายงานจากเดลี่เมลนะแฟนบอลอยากเห็นแล้วนะฮะอยากเห็นฟิลิปยอร์เกนเซนนะไม่ใช่แค่เมืองนอกครับผมว่าบ้านเราก็อยากเห็นเหมือนกัน ขณะเดียวกันเดลี่เมลก็บอกว่าโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยอาจถูก drop จากการเป็นตัวจริงโดยเอนโซมาเรสกาหลังจากข้อผิดพลาดในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยทางฟิลิปยอร์เกนเซนเนี่ยกำลังรอโอกาสตรงนี้อยู่นะครับก็เมื่อวานนี้เรารายงานเรื่องนี้ไปแล้วนะว่ามีโอกาสจะโดน drop เพราะฉะนั้นเนี่ย เดลี่เมลเป็นอีกหนึ่งสื่อที่รายงานเข้ามาเพิ่มเติมต่อจาก เมื่อวานรู้สึกจะเป็น Daily Telegraph ที่รายงานนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานบอกว่าคานิชูมูเมกาเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ทางยูเว่และเชลซีได้มีการเจรจาเรื่องการย้ายทีมนะครับนี่จะเป็นหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองจนถึงวันสุดท้ายของตลาดครับด้วยหลายสโมสรให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับชูมูเมกาไปร่วมทีมนะครับ ซึ่งดูทรงแล้วไปแน่สำหรับชูมูเมกานะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าพาเลสเนี่ยอาจจะต้องเผชิญการแข่งขันจากทีมอย่างเชลซีลิเวอร์พูลและไบรตันในการคว้าตัวเอลฮัจจิมาลิกดิยุฟครับวิงแบ็กซ้ายของสลาเวียปราก ซึ่งประธานของสลาเวียปรากเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้กล่าวว่าถ้าลิเวอร์พูลและเชลซีตัดสินใจยื่นข้อเสนอประมาณ17หรือ18ล้านยูโรเนี่ยผมคงจะลังเลที่จะจัดการเรื่องนี้ในทิศทางที่แตกต่างออกไปเพราะมันเกี่ยวกับการโปรโมทสโมสรและผลประโยชน์ของตัวนักเตะด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครนะนักเตะคนนี้นะฮะ ขณะเดียวกันเบนจาคอบรายงานว่าโอมาริเคลลี่แมนครับนักเตะที่ย้ายมาจากวิลล่าฮะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วไม่มีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวนะครับเชลซีจะเลือกเน้นในเรื่องของการเรียกความฟิตให้กับนักเตะให้สมบูรณ์ 100% และทำงานกับนักเตะในเรื่องของความก้าวหน้าที่คอปแฮมโดยจะไม่มีการเสี่ยงใดๆนะครับ ขณะเดียวกันมีสถิติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนใน7ลีกใหญ่ที่มีจำนวนการผ่านบอลต่อ90นาทีเนี่ยหรือผ่านบอลไปข้างหน้าต่อ90นาทีได้มากกว่ายอเย่เปโตรวิชนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แอบไปพัฒนากับทีมสตราบูกแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมาฟังหนึ่งใน อดีตนักเตะเชลซีที่ต้องออกมาคอมเมนต์ทีมประจำก็คือจอห์นโอบีมิเกลนะฮะโอบีมิเกลออกมาบอกครับบอกว่าผมเข้าใจว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ย ผมอาจจะไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ แต่ผมจะพูดออกมาตรงๆเลยว่าเราต้องการผู้รักษาประตูระดับท็อปและกองหน้าระดับท็อปเพื่อคว้าแชมป์ลีกโรเบิร์ตไม่ใช่คนคนนั้นและนิโคลัสแจ็กสันก็ไม่ใช่คนคนนั้นเช่นกันนะครับซานเชสไม่ใช่ผู้รักษาประตูคนนั้นและนิโคลัสแจ็กสันก็ไม่ใช่กองหน้าคนนั้นที่จะพาเราคว้าแชมป์ลีกได้ พวกเขาอาจจะพาเราไปถึง top four ได้แต่ถ้าจะคว้าแชมป์ลีกและพาเราไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย ที่หรือจุดที่เราควรจะอยู่เนี่ยพวกเขาไม่ใช่คนที่ใช่เลยสำหรับผมซานเชสแสดงให้เห็นอีกครั้งกับความผิดพลาดเขากำลังทำอะไรอยู่จะรีบร้อนออกมาทำไม ทำอะไรอยู่กันแน่ ผมรู้ว่าถ้าคุณโทรหาปีเตอร์เช็คตอนนี้แบบส่วนตัวเนี่ยเขาก็คงอยากจะพูดเหมือนกันแต่ผมเป็นคนเดียวที่ออกมาพูดเรื่องนี้ นอกจากนี้จอห์นโอบีมิเกลก็บอกว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่อง พวกเจ้าของทีมชาวอเมริกันมากนัก พวกเขาเรียกมันว่าฟุตบอลหรือ soccer กันแน่ถ้าใครเรียกว่าฟุตบอลว่า soccer เนี่ยผมไม่อยากจะคุยด้วยเลยเพราะมันชัดเจนว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้แต่สำหรับผมเนี่ยโรมันอับราโมวิชคือคนที่ใช่จริงๆครับเขาทุ่มเงินมหาศาลดึงนักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาและทำให้แน่ใจว่าเราจะอยู่ในจุดสูงสุดเสมอทุกปีเราคว้าแชมป์ครับและเป็นผู้ท้าชิงได้แม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์ในปีใดปีหนึ่งแต่ปีต่อไปเราต้องได้แชมป์ 1-2 รายการให้ได้สำหรับเราเนี่ยโรมันคือตัวจริงเสียงจริงนะครับ ขณะเดียวกันก็ มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วกันนะฮะสำหรับ ข่าวตลาดซื้อขายเชลซีแต่ข่าวล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องของแมตต์ลอนะครับที่รายงานเรื่องของอักเซลดิซาซี่ที่ได้รับความสนใจจากทีมในบุนเดสลีกานะครับแต่มีวูฟกับวิลล่าเนี่ยที่ให้ความสนใจค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อยนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยข่าวซื้อขายเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะมีเดลี่เมลรายงานเรื่องชูเมกาครับบอกว่าปอร์โตยูเว่เอเวอร์ตัน เวสต์แฮมดอร์ทมุนด์เนี่ยรวมถึงสตาร์บูกนะฮะต้องการที่จะเซ็นสัญญากับคานี่ชุกูเมกานะครับโดยที่เหมือนเชลซีเนี่ยจะมีเงื่อนไขการฉีกสัญญาที่40ล้านปอนด์นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจบแบบไหนนะสำหรับคานี่ชูกูเมกานะครับส่วนตลาดซื้อขายข่าวอื่นๆของทีมเนี่ยมีฟอเรนเพเทนเบิร์กรายงานว่ารูเบนอโมริมเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับแพทริกดอกูครับก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงดอกูคือเป้าหมายที่อโมริมต้องการครับซึ่งเขาแสดงให้เห็นชัดเจนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเรอัลเบติสเนี่ยต้องการคว้าตัวอีแวนโฟกุสันมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวนะครับถ้าจำได้นี่เชลซีเคยมีข่าวอยู่แป๊บนึงนะฮะตอนนี้ฟอร์มตกจัดๆหายไปแล้วนะครับ ขณะที่เรเดโวครับสื่อชื่อดังในสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเชื่อว่าการย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยมาที่มาดริดเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วที่ 98% นะครับแหมเหลืออยู่อีก 2% นะครับ ขณะเดียวกันอเล็กซ์ครูกครับก็รายงานครับอเล็กซ์ครูกที่จาก ทอล์กสปอร์ตนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ กำลังมองหาผู้เล่น เพิ่มเติมนะฮะและกำลังพิจารณาที่จะยืมตัวอีแวนฟูกุสันกองหน้าของไบรตันมาร่วมทีมนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะมีเรื่องเจาฟิลิกอย่างที่เรารายงานไปกับแอสตันวิลล่านะครับ โรมาโน่ครับรายงานบอกว่าอัลนาเซอร์เนี่ยกำลังเจรจากับ เลเวอร์คูเซ่นในการคว้าตัววิกเตอร์โบนิเฟสมาร่วมทีมครับโดยทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันต้องการค่าตัวที่ประมาณ50ล้านยูโรนะครับ มีข่าวของเจ้าฟิลิกเพิ่มเติมนะครับในช่วงเวลาเกือบๆตี 5บ้านเรานะครับฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยรายงานว่าเจ้าฟิลิกซ์เนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันนะฮะว่าจะย้ายออกจากทีมนะครับยังไม่ได้มีการการันตีว่าจะย้ายออกแต่โอไนเมรี่เนี่ยก็ชื่นชอบในตัวนักเตะเช่นกันคือเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ามีวิธีที่จะทำได้เนี่ยดีลนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นโดยมีหลายสโมสรครับได้พยายามที่จะโทรหาทางจอชเมนเดสหรือว่าฮอร์เก้เมนเดสเอเย่นของเจ้าฟิลิกแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากแมตต์ลอครับ ก็เข้ามาล่าสุดก็บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองหาปีกหรือนักเตะในตำแหน่งหมายเลข 9 ในตอนนี้หรือไม่ก็ไปปิดดีลผู้เล่น2ตำแหน่งนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ยังมีข่าวกับกองหน้าอยู่นะไม่แปลกที่จะไม่มีข่าวกับมาติสเตลนะเพราะว่าเล่นได้ทั้งกองหน้าแล้วก็เล่นได้ทั้งปีกนะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับหลักๆเชลซีนี่เรื่องดิซาซี่นะเรื่องของชูเมกาแล้วก็เจ้าฟิลิกก็เป็นนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายทีมได้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับแล้วเจอใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ